สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ แม่ฟ้องอัจฉริยะหมิ่นเบื้องสูง เล่นแรงแม่แตงโม เตรียมฟ้องอัจฉริยะหมิ่นเบื้องสูงคดีแตงโม เพราะว่าก่อนหน้านี้นั้นแม่แตงโมได้ออกมาพูดถึงอัจฉริยะแบบไม่ไว้หน้าว่าไม่ควรไปยอมรับอัจฉริยะด้วยซ้ำด่าคนก็เก่ง แม่ไม่ชอบอัจฉริยะไปไหนกันก็ไปด่าเขา แม่ไม่ชอบคนหยาบคายแบบนี้ จะทำให้คุณแม่ไปยอมรับได้ยังไง ไม่มีใครเทคุณแม่ และคุณแม่ก็ไม่ได้เทใคร มันเป็นสิทธิ์ของคุณแม่ที่จะเปลี่ยนทนาย ถ้าเราจะโง่ไปจ้างเขา ซึ่ง ไม่ได้เป็นทนายก็ต้องแพ้ และคุณแม่รู้สึกหลงทางหลงผิด คุณแม่ไม่ใช่คนกินหญ้า ไม่ใช่ที่จะเห็นว่าคุณแม่เป็นผู้หญิง แล้วจะมาหลอกล่อทำอะไรได้ตามใจ คุณแม่ดันไปโง่อยู่กับทนายเดชาและนายอัจฉริยะ และไม่ให้ดูรายละเอียด ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแต่ตำหนิอัจฉริยะ แต่ยังโยงไปถึงทนายเดชาอีกด้วย แต่ก็น่าแปลกใจที่ทนายเดชาบอกว่ายังคุยกับคุณแม่ทุกวัน แถมยังเผยอีกด้วยว่าอัจฉริยะกำลังจะโดนแม่ฟ้องในเร็วๆนี้ ด้วยข้อหาที่สุดแรง โดยเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ว่าได้คุยกับคุณแม่ทุกวัน แต่ไม่ขอเข้าไปเกี่ยวข้องแล้ว ซึ่งคุณแม่ก็ได้ไปแจ้งความคลิปหมิ่นเบื้องสูงในคดีแตงโม ทั้งนี้ก็คอยเตือนคุณแม่ บอกว่าแม่จะทำอะไรก็ให้มีสติ มีหลักฐานอะไรก็อย่าไปเที่ยวฟ้องชาวบ้านเขา เดี๋ยวจะโดนฟ้องกลับ และทำอะไรก็ให้พี่ชนบทช่วย อย่าไปทำเองโดยพลการ ซึ่งอย่างไรก็ตาม คาดว่าแม่จะฟ้องอัจฉริยะจากการที่อัจฉริยะเคยพูดถึงผู้ใหญ่ระดับสูงที่รอพบแตงโมอยู่ ขอขอบคุณข่าวจากคมชัดลึกออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ